วิกฤตน้ำท่วมนะครับ เราพบกันเป็นประจำครับ เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที วันนี้วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2500 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที วันนี้วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2567 อยู่กับผมภาคภูมิพนาภักดีนะครับ โดยในรายการของเราวันนี้ครับก็จะพูดคุยในเกี่ยวกับเรื่องใกล้ชิดแบบวันต่อวันเลย วันนี้ผมได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ จากท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ จากท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยครับมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการผ่านสายโฟนอินครับ สวัสดีครับ ครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ครับ อยากทราบถึงคำถามแรกเลย ภาพรวมของสถานการณ์น้ำตอนนี้เป็น
ส่วนแรกก็คือในส่วนที่เรา ฟื้นฟูกู้พื้นที่นะฮะความหมายก็คือว่า พี่น้องประชาชนนะฮะจะต้องดำเนินการกู้พื้น ก็คือน้ำเข้ามาในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ จังหวัดเฉพาะในพื้นที่ จังหวัดเชียงอำเภอเวียงป่าเป้านะฮะสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างลงในแม่น้ำสานะฮะ
ครับ
ในอำเภอเชียงรายก็คือจุดที่ท่วมครั้งที่แล้วในตลาดสายลมจอยหรือบริเวณที่ แนวกั้นน้ำในบริเวณแม่น้ำสาเนี่ยก็คือว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันแตกในบริเวณแม่น้ำสาเนี่ยก็คือว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันแตกแต่พอโดนกระแสน้ำแรงๆรวมทั้ง ประชาชนก็ได้ทุบกำแพงของเขาเองฮะ
ครับ
เพื่อที่จะทำให้สิ่งซึ่งไม่ได้แตกแต่ว่าทุบเพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกออกนะก็ในตลอดแนวเหมือนกำแพงทำให้กำแพงตรงที่เหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นว่ามีช่องว่างนะฮะซึ่งไม่ได้แตกแต่ว่าทุบเพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกออกนะก็เมื่อ2 วันที่แล้วเราก็ได้เตรียมในเรื่องของ กระสอบทรายบิ๊กแบ็กนะ
ครับ
พอ เราประเมินว่าน้ำจะเข้าซึ่งเหลือจากตลิ่งอีกประมาณ60เซนเนี่ย ทางหน่วยทหารช่างนะฮะกรมในพื้นที่ที่น้ำรั่วนะฮะก็ดำเนินการเราก็สู้กับน้ำมา2วันนะวันนี้ก็เห็นว่านะฮะก็ดำเนินการเราก็สู้กับน้ำมา2วันนะวันนี้ก็เห็นสภาพในเรื่องของน้ำที่แห้งนะครับผมก็เพิ่งเดินลงไปเมื่อสัก 2-3 นาทีเนี่ยเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มแห้งให้หมุนกลับไปลงในแม่น้ำเหมือนเดิมอันนี้ก็ทำให้ผลกระทบก็ไม่มีตอนนี้เราสามารถที่จะยันน้ำ อันนี้ก็ทำให้ผลกระทบก็ไม่มีตอนนี้เราสามารถที่จะยันน้ำ สำหรับอำเภอเมืองสถานการณ์อยู่ที่ ถนนทางหลวงหมายเลข1หรือที่เป็นถนนจากจังหวัดเชียงรายไปอำเภอแม่สายดูแล้วก็ตรงราชภัฏจนไปถึงแม่ฟ้าหลวงนะฮะ
ครับ
จุดเนี้ยน้ำท่วมผิวจราจรอยู่ที่ จุดเนี้ยน้ำท่วมผิวจราจรอยู่ที่เนี่ยเราก็ไม่ได้ ไปปิดกั้นน้ำอะไรก็ดึงน้ำจากจุดที่น้ำท่วมขังออกไป3 กิโลโดยใช้ท่อ ก็สามารถลดลงแต่วันนี้นี่แห้งสนิทแล้วครับ
อืม
ซึ่งนะอันนี้ก็เป็นการที่ปฏิบัติซึ่งนะอันนี้ก็เป็นการที่ พื้นผิวจราจรและการสัญจรนะฮะโดยเฉพาะรถเล็กส่วนรถใหญ่ก็มีปัญหาเพราะว่ามันไม่สามารถไหลได้เพราะถึงแม้จะฝ่าน้ำไปได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะส่งโดยเฉพาะรถบรรทุกขนาด
ที่หลายอำเภอก็ค่อนข้างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหมครับท่านครับ
คือในเรื่องของการฟื้นฟู
ครับท่านครับ
คือในเรื่องของการว่าที่อำเภอแม่สายเนี่ยตอนนี้เราได้เอาน้ำใน เหตุการณ์เมื่อ3วันที่ผ่านมาถึงวันนี้เนี่ยตอนนี้ถ้าไม่มีฝนเติมอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ถ้าไม่มีฝนเติมอยู่ในสถานการณ์ ได้แล้วครับผม
ครับผมขอย้อนกลับไปนิดอำเภอเมืองก็จะเป็นแม่น้ำกกใช่ไหมครับ
ครับ
ในแต่ละพื้นที่นั้นเขาจะมีเขาเรียกว่า
พื้นที่ มหาลัยราชภัฏเชียงรายแล้วก็ในพื้นที่
ครับ
ตำบลแม่ข้าวพื้นที่ ตำบลแม่ข้าวต้มนะฮะแล้วก็
ครับ
ตรงมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยตรงนี้ก็จะ มาจากในส่วนของ พื้นเราเนี่ยก็จะไหลลงมาจากที่สูงนะฮะก็ไหลลงมาก็ที่ราบลุ่มบริเวณถนน จากที่สูงนะฮะก็ไหลลงมาก็ที่ราบลุ่มบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข1เนี่ยก็จะเป็นที่ราบลุ่มแล้วก็จะท่วมขังแล้วก็ระบายไปสู่ แม่น้ำสายที่ คับแคบแล้วก็ตื้นเขินเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้การระบายเนี่ยก็จะท่วมเขินเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้การระบายเนี่ยก็จะท่วม จะมีการเปิดทางน้ำในตลอดเส้นทางให้น้ำที่193 มิลลิเมตรในช่วงระยะเวลา สั้นๆเนี่ยน้ำก็เทลงมาการระบายอำเภอเมือง
ครับ
ส่วนของอำเภอแม่สายก็จะมีน้ำฝั่งของไทยนะที่เป็นนะฮะที่เป็นพื้นที่ทำการเกษตรก็จะทำให้น้ำไหลลงมาอย่างรวดเร็วนะฮะในแม่น้ำสายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น พื้นที่จากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะฮะที่เป็นพื้นที่ทำการเกษตรก็จะทำให้น้ำไหลลงมาอย่างแล้วก็ทำให้ท่วมแล้วก็ผ่านในจุดที่
คาดการณ์ไหมครับว่าแนวโน้มของปริมาณน้ำใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ทั้งในพื้นที่เสี่ยงใน 3 อำเภอที่เมื่อกี้ท่านบอกก็คือนี้ทั้งในพื้นที่เสี่ยงใน 3 อำเภอที่เมื่อกี้ท่านบอกก็คืออำเภอครับท่าน
คืออย่างนี้ครับจากการที่เราได้ข้อมูลจาก เรดาร์ตรวจวัดอากาศนะฮะของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยในส่วนของกลุ่มเมฆฝนที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะ
ครับ
เบาบางกว่า อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เราได้ข้อมูลมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะซึ่งได้ใช้ พาดผ่านจังหวัดเชียงรายที่เคลื่อนผ่านว่าจะพาดผ่านและ จังหวัดใกล้เคียงนะทางทิศตะวันตกแล้วก็ไปทางประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าเป็นกลุ่มเมฆฝนที่
ครับ
ภาพถ่ายทางดาวเทียมนะฮะไม่เหมือนกับเมื่อ3วันกรมอุตุนิยมวิทยานะนี่ต้องขอขอบคุณทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็
ครับ
ในส่วนของกระทรวงกรมอุตุนิยมวิทยาและก็
ครับ
ในส่วนของกระทรวงดีเชียงรายแล้วก็ ในพื้นที่ได้อย่างดีแล้วก็เราก็สามารถใช้ ข้อวิเคราะห์ของทางหน่วยงานเหล่านี้มาใช้เพื่อปรับเข้ากับพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะพื้นที่เปราะบางที่
แล้วแบบนี้ขอถามสักนิดนึงครับท่านรองปลัดครับว่าถ้าหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรือมีพายุเข้า
การแจ้งเตือนเนี่ยทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีระบบการ
น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยเขาได้รับทราบผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
คืออย่างนี้ครับในเรื่องของการแจ้งเตือนเนี่ยทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมีอำนาจหน้าที่มีอำนาจในการแจ้งเตือนตามพรบเตือนอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีเป็นข้อมูล SMS สั้นๆเมสเสจสั้นเราแจ้งเตือนแล้วเนี่ยที่เนี่ยทางการแจ้งเตือนเนี่ยเราได้รับข้อมูลมาให้นายอำเภอแม่สายดำเนินการเนี่ยนายอำเภอแม่สายเนี่ยเขาจะรู้ว่าพื้นที่ของแม่สายที่รับผลกระทบเนี่ย เขาจะรู้ว่าพื้นที่ของแม่สายที่รับผลกระทบเนี่ยไหนในหมู่ไหนตำบลไหนเนี่ยเขาจะต้องดำเนินการโดยไป พูดคุยแล้วก็เข้าไปกับกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านนายกเทศมนตรีหรือนายกอบตและ
ครับ
กรรมการหมู่บ้านเนี่ยที่คนก่อนที่จะเกิดเหตุเพราะว่าเราต้องอพยพคนออกก่อนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการอพยพคนเนี่ยเริ่มอพยพประชาชนก็จะวิ่งเข้าไปหาประชาชนก่อนที่จะเกิดเหตุเพราะว่าเราต้องอพยพคนออกก่อนแต่ในพร้อมกันเลยก็คือเข้าไปจ่อเพื่อที่จะรับคนในหนดและถูกแจ้งและถูกซักซ้อมแล้วครับแต่แล้วยิ่งเกิดมาเมื่อครั้งที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วอย่างวิ่งไปหาในจุดที่แต่ที่สำคัญก็คือว่า
อืมก็
หน่วยที่ไปดำเนินการนี้เป็นต้นนะฮะชุดอย่างนี้ก็จะเข้าไป นะแต่ที่ละเอียดไปกว่านั้นก็คือพี่น้องประชาชนที่ นะแต่ที่ละเอียดไปกว่านั้นก็คือพี่น้องประชาชนที่ไหนที่มีเป็นบ้านที่มีผู้หญิงหรือมีผู้สูงอายุหรือมีกู้ชีพกู้ภัยด้วยที่เป็นอาสาสมัครและถูกฝึกมาในการเคลื่อนย้ายประชาชนที่เป็นผู้ป่วยอยู่ในแผนแล้วหรือมีอยู่ในสิ่งที่ตกลงกันแล้วว่ามีกี่บ้านมีกี่ครัวอย่างนี้เป็นต้นรวมทั้งอสม.ด้วยนะแล้วว่ามีกี่บ้านมีกี่ครัวอย่างนี้เป็นต้นรวมทั้งอสม.ด้วยนะซึ่งที่เขาได้ไปดูแลในเรื่องเหล่านี้เขาจะมาช่วยในเรื่องการอพยพด้วยครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการบูรณาการกับ
การป้องกันหรือการเผชิญสถานการณ์วิกฤตหรือสถานการณ์วิกฤตแล้วจะต้องการวิกฤตหรือสถานการณ์วิกฤตแล้วจะต้องเข้ามาตรการของรัฐบาลตามมติครม.เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 อย่างไรรวมทั้งเรื่องการช่วยเหลือด้านการสงเคราะห์พี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายอันนี้ต้องทำไปตามลำดับความสำคัญเป็นพื้นที่ไปว่ามีใครดูแลพื้นที่อำเภอแม่สายเพื่อไม่ให้ดูแลพื้นที่อำเภอแม่สายเพื่อไม่ให้เกิดความ
ก็เรียกได้ว่าทำตามลำดับขั้นตอนก็จะ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันเป็นการบอกว่าเราต้องทำอะไรก่อนหลัง4 ชั่วโมงนะและที่สำคัญนะตอนนี้เราก็วางช่องทางการ
ครับ
แจ้งวางช่องทางการ แจ้งของพี่น้องเหลือหรือมีสิ่งใดที่ล่อแหลมเปราะบางที่ท่านจะแจ้งก็ข้อมูลแล้วก็จะแยกข้อมูลเพื่อแจ้งหน่วยที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการ567ด้วยครับ
ครับรวมถึงสายด่วน 1567 ของสปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับของสปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมดินโคลนถล่มของจังหวัดเชียงรายครับ
ครับในอนาคตเองทางจังหวัดเชียงรายได้มีการวางแนวทางในการป้องกันเรื่องของน้ำท่วมยังไงบ้างครับท่าน
คือในเรื่องนี้เนี่ยศึกษาในเรื่องของ พื้นที่เสี่ยงกลุ่มเปราะบางและแนวทางการป้องกันที่ลำดับถัดไปที่จะต้องนำ เรื่องนี้เข้ามาศึกษาในเรื่องของ พื้นที่เสี่ยงกลุ่มเปราะบางและแนวทางการศึกษาและพูดคุยในเรื่องนี้แล้วก็นำเสนอ หน่วยที่เกี่ยวข้องอันนี้จะต้องดำเนินการอีกให้มันผ่านพ้นไปได้ก่อนครับ
ครับก็ถือว่าโฟกัสตรงจุดที่เราต้องเร่งดำเนินการจริงๆเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับเพราะตอนนี้เราต้องเอาสถานการณ์ขณะนี้เพื่อที่จะนำพาให้มันผ่านพ้นไปได้ก่อนครับ
ครับ ครับก็ถือว่าโฟกัสตรงจุดที่เราต้องเร่ง ในเรื่องของเมื่อกี้เห็นภาพที่บ้านที่ติดน้ำอาจจะพังลงมาดินโคลน
ในเรื่องของความเสียหายเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ อำเภอทุกอำเภอเนี่ยก็จะมีการก็มีระเบียบอยู่แล้วแล้วก็ทางอำเภอก็จ่ายไปหลังละ4
ครับ
สัดส่วนในการที่จะให้การช่วยเหลือนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของเครื่องมือประกอบอาชีพที่ได้รับความเครื่องมือประกอบอาชีพที่ได้รับอยู่ว่า ครัวเรือนละ 10,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นคือมันมีระเบียบและต้องให้เท่าเทียมกันก็คือให้ความเป็นธรรมและให้เหมือนกันในสัดส่วนที่ ประชาชนครับ นะฮะไม่ให้เกิดความแตกต่าง
ส่วนก็จะต้องดูเป็นเคส by เคสไปใช่ไหมครับ
ครับอันนี้มันจะมีขั้นการในการพิจารณาซึ่งจะมีด้วยนะฮะก็จะเข้ามาเขาจะมีพิจารณาก็จะพิจารณาให้ความเห็นแล้วก็สรุปแล้วก็มีมติว่าให้ช่วยท้องถิ่นแล้วก็ผู้แทนภาคประชาชนแล้วก็รวมทั้งทางอำเภอด้วยนะฮะก็จะเข้ามาเขาจะมีพิจารณาก็จะพิจารณาให้ความเห็นแล้วก็ต้อง มาโต้แย้งกับกรรมการที่พิจารณาก็จะมีระยะเวลาอยู่นะครับเพื่อให้เป็นที่มันมีความรอบคอบอยู่เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ทราบว่าจะต้องได้ข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะทักท้วงหรือให้ความเห็นหรือให้ข้อมูลได้ครับอันนี้มันมีความรอบคอบอยู่เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ทราบ
ตกหล่นหรืออาจจะยังไม่ได้รับการเยียวยาเท่าที่ควรเนี่ยเขาสามารถติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับท่าน
ก็ได้ผมได้แจ้งแล้วฮะเบอร์โทรเมื่อสักครู่นะครับนอกจากนั้นนี่ก็ยังมีในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือในด้านเกษตรประมงปศุสัตว์
อ๋อช่องทางเดียวกัน ครับ ครับ
ก็จะเป็นเจ้าภาพ ตัวแทนของกระทรวงเกษตรก็จะมีเป็นหน่วยไปนะฮะนอกจากนั้นเราก็ยังมีของกรมทางหรือกรมทางหลวงหรือกรมเจ้าท่าทางหน่วยเหล่านี้ก็จะต้องทำเอกสารไอ้ของที่ประชาชนใช้ร่วมกันนะฮะถ้ามีหน่วยงานที่เป็นเจ้าของกรมทางหรือกรมทางหลวงหรือกรมเจ้าท่าทางหน่วยเหล่านี้ก็จะมา ในสังกัดนะฮะส่วนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิ่งสาธารณประโยชน์สาธารณะที่เป็นทรัพย์สินของแต่ละหน่วยครับ ทรัพย์สินของแต่ละหน่วยครับ
ครับโอเคครับให้ท่านฝากประชาสัมพันธ์ถึงภารกิจที่กำลังจะทำต่อไปนับจากนี้ด้วยครับในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ในเรื่องของการฟื้นฟูกู้พื้นที่เนี่ยก็จะมีงานหลักๆเป็นเซลล์ย่อยๆลงไป อาสาสมัครอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ใช้กำลังค่อนข้างมากโดย
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีอีกหน่วยหนึ่งที่เพิ่งตั้งมาเมื่อ2วันนะฮะหนึ่งที่เพิ่งตั้งมาเมื่อ2วันเนี่ยเรื่องของ ความสะอาดสุขอนามัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย แล้วก็ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็ดูแลในเรื่องนี้เมื่อสักครู่ที่แม่สายก็ลงไปปฏิบัติเพื่อที่จะ เก็บรายละเอียดก็จะไป งานใช้เครื่องจักรในคราวนี้หน่วยนี้ก็ของอุทยานหรือป่าไม้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลได้ให้ความกรุณาจังหวัดเชียง
เตรียมความพร้อม
รายและก็ให้ถูกสุขอนามัยด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับส่งท้ายนิดนึงครับท่านครับให้คุณผู้ชมนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการให้คุณผู้ชมนั้นติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราช
รายเนี่ยเราก็มีข้อมูลใน
ครับ
อยู่ในช่วง ปกติ 18.00 น.นะแต่วันนี้อาจจะขยับมาเป็น
ครับ
17.00 น.ก็คือ 0 น.นะแต่วันนี้อาจจะขยับมาเป็น
ครับ
17.00 น.
อยู่แล้วครับ รวมทั้งในส่วนของประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย
วันนี้ข้อมูลครบถ้วนเลยครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณโชตินรินทร์เกิดสมท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ครับนี่ก็คือสถานการณ์ภาพรวมนะครับ น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็คงต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ประชาชนที่อยู่พื้นที่จังหวัดเชียงรายก็คงต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ NBT